สวัสดีครับทริปนี้เราก็ยังอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่วัดวัดหนึ่ง นั่นก็คือวัดขุนอินทประมูล มาเที่ยวตามสถานที่เราก็ต้องรู้ประวัติของที่นั้นๆ ถึงจะสนุกและมีพี่ใจดีให้ประวัติความรู้คร่าวๆกับเรา ไปฟังกันเลยครับ
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมขอทราบประวัติของพื้นที่ตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ
อ๋อ
ความเป็นมายังไงบ้างครับพี่
อ๋อค่ะตามประวัติที่ผู้แก่ผู้เฒ่าเล่านะคะ คือว่าตาคุณอินน่ะ เขาเป็น
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเหมือนว่าเป็นเจ้าเมืองที่เนี่ยเขาก็จะเก็บภาษีอากรอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบไม่ได้ส่งทางนั้นอ่ะ
ครับ ครับ
ทางหลวงอ่ะ
ครับ
เขาก็เอามาสร้างพระแล้วเขาก็เลยโดนจับได้
ครับ ครับ
เขาก็เลยโดนประหารชีวิตด้วยการ มัดเอามือมัดทั้งหลังอย่างเงี้ย
อ๋อมือไฟหลังใช่ป่ะ
เอามือไว้หลังมัด
ครับ
นะแล้วก็โดนทุบแล้วก็ฝังโครงกระดูกเขาก็ยังอยู่นะคะ
อยู่ตรงไหนฮะตรงไหนฮะ
ข้างในตึกขาวอะ
ข้างในนี่เหรอ
ค่ะโอ้เนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ไม่แน่ใจว่าตรงนั้นหรือว่าในตึกขาวนะคะ
ครับผม
แล้วก็ตามประวัติที่ผู้แก่ผู้เฒ่าเล่าว่าเมื่อก่อนเนี้ยหลวงพ่อเนี่ย
ครับ
คือว่าเขาจะอยู่ในร่มไม่ได้เพราะว่าเขาเหมือนเขาโดนสาปไว้ว่าเพราะว่าเขามีพี่น้องด้วยกัน3
อ๋อ
องค์
ครับ
คือหลวงพ่อวัดป่าโมกหลวงพ่อวัดชโย
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อวัดคุณอิน
ครับ
เขาชวนไปอยู่ด้วยหลวงพ่อวัดป่าโมกกับวัดชโยก็เป็นพระนั่งเขาชวนไปอยู่ด้วยแล้วหลวงพ่อบอกไม่ไปอยากอยู่ที่นี่
อืม ครับ ครับ
อากาศปลอดโปร่งอยู่กลางทุ่งนาอะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าถ้าไม่ไปงั้นก็นอนตากแดดตากฝนอยู่เนี่ยก็เลยสร้างศาลาไม่ได้สร้างแบบวิหารให้ท่านไม่ได้อะ
อืม อืม ครับ
ถ้าสร้างทีไรฟ้าก็จะผ่าเพราะเขาสาปไว้ว่าให้นอนตากแดดตากฝนอยู่ที่นี่
อ๋อครับ
มันเขาก็เลยสร้างหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่ได้
อ๋อนี่คือไม่ใช่ครั้งเดียวใช่ไหมฮะที่สร้าง
ใช่ค่ะ
บ่อยครั้งแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วตรงนี้แหละครับตรงเจดีย์แปดเหลี่ยมเนี่ยฮะ
ตรงนี้จะเป็นวิหารเก่า
อ๋อวิหารเก่าใช่ไหมฮะ
ค่ะหลวงพ่อขาวเจอข้างบนจะมีหลวงพ่อขาวประดิษฐ์อยู่
อ๋อครับ
แล้วแบบก็ทิ้งร้างเป็นเหมือนก็เป็นวัดร้างเมื่อก่อนเนี้ยจะม
อืม
ี จะว่าจะเชิงไม่เชิงเป็นวัดร้างเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าคือพระน้อยแล้วก็ไม่มีคนมาบูรณะเท่าไหร่อะไรเงี้ยจะมี
คือ วัดนี้ อายุจริงๆกี่ปีฮะถึงร้อย
ตั้งแต่สมัยสุโขทัยอ่ะ
อ๋อเหรอโอ้ย
สร้างตั้งแต่สมัยสุโขทัยอะค่ะ
ก็400กว่าปี
ใช่ค่ะ
417ปีเลยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
สร้างตั้งแต่สมัยสุโขทัยอะค่ะ
ครับ
แล้วพระพุทธ พระนอนที่เคยไปไหว้มาหลายที่เหมือนกันนะก็ไม่มีที่ไหนสวยที่นี่เลยนะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ที่อื่นน่ะเขาจะเป็น
ที่อื่นจะบูรณะใหม่ฮะ
หน้าเขาก็สวยจริงแต่ว่าจะไม่ยิ้มนะแต่พระหลวงพ่อเนี่ยยิ้มและหลวงพ่อใจดีศักดิ์สิทธิ์ด้วย
เออใช่ครับ เออครับ
หลวงพ่อขาวข้างบนก็ศักดิ์สิทธิ์นะคะพ่อพระนอนเนี่ย
ใช่ ครับ
ยาวที่สุดในใหญ่ที่สุดและก็ยาวที่สุดในประเทศไทยเลยนะ
ใช่ครับใช่
เฉพาะเนตรตาท่านน่ะ ยาว160 160 เซนตั้งแต่หัวตาถึงหางตา
160 เซนโอ้โห ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยตรง ช่วงหลังหลวงพ่อช่วงเนี้ย
ครับ
ช่วงเนี้ย
ช่วงไหลนะ
มันล้าวไป
อ๋อแล้ว
แล้วตอนนั้นน่ะยังเด็กอยู่แล้วพ่อเป็นช่าง
ครับ
เขาก็ให้พ่อมาทำพ่อเขาก็เลยวัดก็เลยรู้
อ๋อครับ
ก็ซ่อมไปบูรณะ แล้วหลังไอ้เนี้ยช่วงวิหารนะเขาก็จะสร้างหลายรอบแล้วแต่ก็สร้างไม่ได้ เพราะว่าประวัติเขาเล่ามาอย่างเงี้ย
ครับ
โบราณโบราณเล่ามาว่าเขาสาปแช่งไว้
โอเค
ว่าให้นอนตากแดดตากฝนอยู่นี่ชวนไปอยู่ด้วยไม่ไป
อืม อ๋อครับ
ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นไงบ้างได้ฟังประวัติพอสังเขปมาแล้ว เพื่อนๆไม่ลองแวะมาเที่ยวที่วัดขุนอินทประมูลกันบ้างเลยครับ เพราะที่นี่มีสวนหย่อมเชิงเกษตรที่จับต้องได้ ถ้าเพื่อนๆยังหาที่เที่ยวใกล้กรุงไม่ได้ ผมก็ขอแนะนำที่นี่จังหวัดอ่างทอง เพราะมีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเชิงประวัติศาสตร์มากมาย ของกินอร่อย ผู้คนก็ใจดีมีรอยยิ้มต้องที่นี่จังหวัดอ่างทอง